การรับสมัครในวันแรกซึ่งทาง
ตั้งใจอยู่
นะครับโดยพร้อมเพรียงกันซึ่งจะว่าการ ของประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผู้นำเลือก ครับเราก็ดำเนินการเปิดรับสมัคร จำนวน 5 วันนะครับและหลังจากนั้นก็จะ มีการรับเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายน 2565 นะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับให้ทางสื่อมวลชนได้กรุณานะครับเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้ไปสมัครรับเลือกตั้งและขณะนี้ก็ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับได้ลำดับที่ 1 หรือเบอร์ที่ 1 เบอร์ 1นะครับคือท่านรัชนีผลซื่อนะครับเป็นอันดับแรกเป็นเบอร์ 1ที่ยื่นใบสมัครในวันนี้คือวันแรกวันที่ 22 สิงหาคม 2565 นะครับ ได้ครับเราก็ดำเนินการเปิดรับสมัคร จำนวน 5 วันนะครับและหลังจากนั้นก็จะ มีการรับเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายน 2565 นะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับให้ทางสื่อมวลชนได้กรุณานะครับเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้ชนครอบคลุมทั้งพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ครับก็อยากจะให้ทางสื่อมวลชนในวันนี้ องค์กรขนาดใหญ่อบทขนาดใหญ่คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็ถือว่าเป็นการเลือกผู้นำเลือก
ทางก็คือเราจะพยายามไปพบพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด เพื่อให้บอกข่าวเราแจ้งบอกความจำเป็นทำไมต้องถูกตัดสิทธิ์นะครับทำไมต้องเลือกนายกใหม่ แล้วก็นโยบายที่แถลงต่อพี่น้องเมื่อคราวเลือกตั้งครั้งก่อนนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการไปด้วยดี บางโครงการก็เริ่มดำเนินการแล้วได้สำเร็จแล้วก็มีและบางโครงการกำลังดำเนินการอยู่นะครับ อย่างโครงการหลักๆ ตอนนี้ที่ต้องผลักดันต่อก็คือเรื่องการสร้างโรงไฟฟ้ากำจัดขยะเป็นระบบปิดเนี่ยนะครับ ซึ่งทางอบจ.ร้อยเอ็ดนั้นได้อาสาเป็นผู้ดำเนินการร่วมกับเอกชนลงทุน 100% เลยนะครับ โดยที่ไม่ใช้เงินราชการเลย ตอนนี้เราได้ทำประชาคมมาแล้วแห่งหนึ่งที่อำเภอโพนทองนะครับ แห่งที่สองที่เราจะสร้างโรงไฟฟ้ากำจัดขยะแห่งหนึ่งก็คือที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ เรามองว่าตอนนี้ขยะนั้นเป็นปัญหาของชุมชน เป็นปัญหาของบ้านเมืองนะครับ ถ้าปล่อยไว้ยิ่งจะเยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดภัยไข้เจ็บเกิดโรคต่างๆเยอะแยะ
ยังไงครับที่มาเห็นอย่างนี้
ผมก็งงเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้มีอย่างนี้ด้วยหรือครับเนี่ยอ่ะ
ตอนนี้
นึกว่าจะคึกคืน
สงสัยไหมครับว่า สงสัยไหมว่า น่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็สงสัยอยู่นะ ว่ามีเหตุการณ์ อะไร เมืองร้อยเอ็ดเรา งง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 